Ice Comic Store ครับ ทุกคนครับหลายๆคนเนี่ยชอบถามผมเวลาจัดสเปค คุยสเปคนะครับหรือบางทีคุยกับน้องๆว่า ถ้าผมใช้ ซี พี ยู เบอร์ท็อปตัวบนสุดตัวแรงสุด มีความจำเป็นไหมที่จะต้องใช้เมนบอร์ดตัวบนๆแพงๆด้วย ผมตอบเสมอครับว่าไม่จำเป็นครับ ถ้าเกิดงบคุณจำกัด มันใช้บอร์ดตัวกลางก็ได้ บอร์ดตัวไม่แพงมากก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วลูกค้าหลายๆ คนมักที่จะเลือกบอร์ดตัวท็อปๆหรือรองท็อปไว้ก่อน เพื่อที่จะไปรองรับ support กับการใช้งาน หรือรองรับ support กับ ซี พี ยู ตัวที่เขาเลือก มันมีรายละเอียดยิบย่อยครับ interface ในการเชื่อมต่อที่เยอะกว่าบอร์ดราคาถูกราคาที่ตัวกลางๆ ตัวแพงมักจะให้ interface มาเยอะ ใส่ M. ได้เยอะนะครับ หัว ยู เอส บี เยอะ มี Thunderbolt มี Type C นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงหน้าตาดีไซน์ แต่จุดหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญเดินผ่านได้เลย จุดหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ชุดภาคจ่ายไฟ MOSFET ต่างๆ ชุดโช้คนะครับ L Capacitor ที่ support กับ ซี พี ยู ตัวบนๆไอชุดภาคจ่ายไฟพวกนี้ของเมนบอร์ดแพงๆอ่ะมันดีจริงๆ มันละเอียด มันรองรับกระแสได้สูงนะครับ จังหวะที่มี load peak load ของ ซี พี ยู เวลาวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันดึงกระแสเยอะ ถ้าเกิดชุดภาคจ่ายไฟดีเกรดดีๆ อุปกรณ์ภายในรอบๆ ซี พี ยู มันดีเนี่ยมันจะทนแล้วมันอยู่กับเราได้นานนะครับไหนจะ heat sink บนเมนบอร์ดตรงนั้นตรงนี้อีก มันช่วยได้เยอะครับ แพงหน่อยแต่อร่อยแน่นอน เครื่องนี้จบประมาณแสนหกหมื่นสองพันแสนหกหมื่นสองพันคุณได้อะไรบ้าง เอาหน้าตาก่อนเคสตัวไม่ได้แพงเลยครับ เป็น Corsair สามพันห้าร้อย X อาร์ จี บี ราคาประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย เคสรุ่นนี้เขาจะให้พัดลมมาแล้วทั้งหมด สาม ตัวนะครับ เป็นพัดลม Corsair อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ อยู่ด้านข้างครับ ดูดเข้า ซี พี ยู เครื่องนี้เป็น เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี มันดียังไง มันเป็น เอ็กซ์ สาม ดี ครับ support ทั้งการเล่นเกม และด้วยความที่ core thread มันเยอะ มันคือ สิบหก core สามสิบสอง thread เยอะกว่า เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี แน่นอน ถามว่าเยอะกว่าไหม ขนาดไหน เยอะกว่าพอสมควรครับ มัน support ทั้งการเล่นเกมและการทำงานในตัว ถามว่าแล้ว เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี เล่นเกมดีกว่าได้ไง ใช่ครับ เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี มันเป็น Ryzen เจ็ด core thread มันน้อยกว่านะครับ อัตราการสิ้นเปลืองพลังงานน้อยกว่า เน้นในเรื่องของการตอบโจทย์การเล่นเกมมากกว่า ไม่ได้มาสายการทำงานเหมือน เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี เพราะฉะนั้นเครื่องนี้ลูกค้าเอาไปใช้ทางเล่นเกม และทำงานตัดต่อ render export ไฟล์วิดีโอได้หมด วันไหนนึกครึ้มอยากเล่นเกมเพลินๆมันๆ ก็ยังแรงได้อยู่ ไม่ได้แรงน้อยไปกว่า เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี สักเท่าไหร่เลย นิดหน่อย แต่คุณได้ในเรื่องของประสิทธิภาพ performance ในการทำงานเพิ่มเติมเข้ามาด้วยเลยเลือกใช้เป็นตัวนี้ลูกค้า fix มาเลยนะครับว่าอยากได้ ซี พี ยู เบอร์นี้ เมนบอร์ดถัดมาเลยครับ จะเรียกว่าไม่ท็อปก็ไม่ได้ มันท็อปแล้วณวันนี้เดี๋ยวมันจะมีตัวใหม่ออกมาอีกมันแพงกว่านี้อีก ตัวนี้คือ Crosshair นะครับ เป็น ASUS ROG Crosshair X แปดเจ็ดศูนย์ E Hero บอร์ดตัวนี้ สองหมื่นแปดพัน แม่งเอ้ย บอร์ดราคาแม่งเท่า ซี พี ยู เลย ซี พี ยู ก็ สองหมื่นแปดพัน บอร์ดก็ สองหมื่นแปดพัน สวยแรงชุดภาคจ่ายไฟโหด มันคือ Crosshair สาย เอ เอ็ม ดี ถ้าติดตาม ASUS ROG มันนานๆนะครับ ความที่เป็นบอร์ด ROG Crosshair เนี่ย แม่งคือ กู top แล้วอะ ถัดมาการ์ดจอ การ์ดจอหายากนิดนึง <laughs> ห้าศูนย์แปดศูนย์ ทับ จริงๆลูกค้าก็อยากได้ตัวที่เป็นเอ่อ Astral แต่ด้วยความที่ว่า Astral ราคามันกระโดดจากทับไปอีกหลายพันบาท ลูกค้าบอกผมเอาแค่นี้พอครับ ผมเอาแค่ทับก็พอ ผมไม่ไม่ได้อยากจะได้ Astral ขนาดนั้นเพราะราคามันแรง นะครับต่างกันหลายพันนะครับนะครับก็เลยเอาตัวนี้พอแล้วหน้าตาเวลาอยู่ในเครื่องมันก็ไม่ได้น่าเกลียดเลย เอาการ์ด ASUS TUF ใส่อยู่ในเมนบอร์ดที่เป็น ASUS ROG มันกลืนกันมันไปด้วยกันได้ แรมใส่เป็น G-Skill นะครับ ตัวนี้คือ Bus หกพัน เป็น ดี ห้า สามสิบสอง กิกคูณสอง เป็น หกสิบสี่ กิก นะครับหกสิบสี่ กิก สองแถวดีครับ เลือกไซส์อ่าเลือกเลือกใช้ สอง แถว หกสิบสี่ กิกแบบนี้ดี เปิด Expo เปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี แล้วมันติดง่ายปัญหามันน้อย เอส เอส ดี ใช้ หนึ่ง ตัวเท่านั้น มันคือ Samsung เก้าเก้าศูนย์ Pro สอง เท ใช้เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ใส่เข้าไปข้างในเครื่อง ไม่ได้เน้นในเรื่องของความจุที่เยอะแยะอะไรมากมาย ลูกค้าอาจจะมี external อยู่แล้ว แล้วยิ่งนะวันนี้เนี่ย ไอ้พวกอะไรที่มันเป็น ไฟล์ ดูหนังฟังเพลงเขาก็ไม่ค่อยเก็บกันแล้วถูกไหมครับ เขาก็จะใช้เป็นเรื่องของการเปิดแบบออนไลน์เป็นสตรีมมิ่งเอานะครับสองเทเนี่ยไฟล์งานบางส่วน ไฟล์เกมบางส่วนเพียงพอนะแต่สำหรับคนที่ไม่เพียงพอก็เพิ่มฮาร์ดดิสก์ได้นะครับ เพิ่ม เอส เอส ดี M. ตัวที่ speed ต่ำกว่านี้ได้แล้วแต่สะดวกกันทีนี้มาดูพัดลมที่เติมเข้าไปกันบ้าง ใส่พัดลมที่เป็นรุ่นเดียวกับตัวเคสที่ให้มาครับ Corsair อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ อาร์ จี บี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ใส่ที่ขาดูดออก ตรงนี้ ก็คือลมเครื่องนะครับ flow ของเครื่องนี้จะเข้าทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ที่ด้านข้างเมนบอร์ด อันนี้คือลมเข้า ลมออกก็คือหม้อน้ำข้างบน นะครับสามตัวแล้วก็ข้างหลังดูดออกอีกหนึ่งตัว ข้างล่างไม่ได้มีดูดเข้า ชุดน้ำใส่เป็นตัวนี้ครับผม Corsair iCUE นะครับ iCUE Link Titan สามหกศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ แอล ซี ดี ชุดน้ำตัวนี้เป็นรุ่นที่มีหน้าจอแล้วราคาไม่แพง แปดพัน กว่าบาท ตัวนี้จะได้พัดลมที่เป็น อาร์ เอ็กซ์ มาด้วย เพราะมันคือรุ่น สามหกศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ พัดลม อาร์ เอ็กซ์ สามตัวเลย หนึ่งสองศูนย์ เท่ากับว่าพัดลมในเครื่องนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ ทั้งหมด สวยไหม สวยครับ ความสวย แถมด้านข้างแม่งมีไฟตัวนี้ เป็นเป็นแผ่นสีออกขาวๆขุ่นๆ แล้วก็มีโลโก้ที่เป็นคำว่า Corsair มันก็โชว์ความเป็นไฟ ให้เห็นในหลาย ๆ มิติหลาย ๆ ด้าน ส่วน power supply อยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ เอาให้ดู พร้อมกับงานหลังเครื่องงาน comic ฟึบเราเป็นกันแบบนี้ power ASUS ROG Thor พัน พี ทู เป็นพันวัตต์แปดสิบพัทแพทินัมรุ่นที่สอง นะครับ รุ่นที่สอง มีจอบอก power consumption แต่มองจากหน้าเครื่องไม่เห็นหรอกเพราะเคสไม่ได้โชว์ ฝั่งหลังเครื่องโชว์ไหม โชว์ เพราะฉะนั้นถ้าอยากดูก็ ชะโงกหน้ามาเปิดฝาหลังดูก็แล้วกัน อ่ะงานหลังเครื่องเป็นแบบนี้นะครับ นี่คืองาน Commix เราปิดท้ายกันด้วยงานหลังเครื่องแบบนี้เลยก็แล้วกัน หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน อันนี้รวม Windows สิบเอ็ด Pro ที่เป็นตัว โอ อี เอ็ม ด้วยนะครับ ประมาณ สี่พัน นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน โดยประมาณ ราคาจะขึ้นจะลงขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ Exchange Rate ณ ตอนนั้นๆนะครับ ของณวันนี้ผมอธิบายง่ายๆสั้นๆนะครับว่า การ์ดจอเอย แรมเอยเมนบอร์ดเอยโดยเฉพาะ ซี พี ยู เอยมันไม่ได้เข้าเป็นล็อตใหญ่บึ้ม และกระจายทั่วประเทศ มันเข้าแบบกระมิดกระเมี้ยนอยู่ มันยังไม่ได้เสิร์ฟ แบบ fulfill แบบเต็มอัตราศึกที่ไหนก็มีไปที่ไหนก็เจอ มันยังไม่ใช่แบบนั้น ผมก็รออยู่เหมือนกันว่า ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี เนี่ย ในหลายๆรุ่นที่เป็น เอ็กซ์ สาม ดี เนี่ยจะเข้ามา fulfill เติมเต็มในบ้านเราเมื่อไหร่ เมนบอร์ดบางทีก็เข้ารุ่นใหญ่เงี้ยเข้าไทยห้าตัว ก็ต้องไป แย่งชิงวิ่งราวกันมานะครับ ไปขอกันมาไปกราบกรานกันมา เพื่อที่จะให้ได้มาขายกันมาจัดสเปคให้ลูกค้ากัน ลองดูแล้วกันนะครับ มาตอนไหน ถามตอนนั้น มีเงินตอนไหน คุยตอนนั้น ถ้าสมมุติว่าพี่ครับ อีกสามเดือนห้าเดือน เดี๋ยวผมจะมาซื้อแล้ว ผมขอเก็บเงินก่อน ตอนนี้ขอคุยสเปคก่อนได้ไหม คุยได้ครับ แต่ถึงเวลาคุณมีเงินจริงๆ ของมันอาจจะไม่มี ของมันอาจจะหมดแล้ว หรือของมันอาจจะขาดอยู่ หรือมันอาจจะมี แต่ราคามันอาจจะเปลี่ยนถูกกว่าหรือแพงกว่า มันตอบไม่ได้จริงๆ มีเงินตอนไหนผมแนะนำให้คุยตอนนั้นเลย จบสุด เฟี้ยวสุด ฝากร้านด้วยครับ Commix Store ครับ อยากได้อะไรแบบไหน ทักมาคุย โทรมาคุย Walk-in มาคุย ได้หมด เพราะเรารับจบทุกระบบงาน Commix เหมือนเดิมครับ